สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพามาดูนาฬิกา G-SHOCK ในรุ่น G-Steel ของ Casio นะฮะ ซึ่งเป็น G-Steel ที่เป็น Solar Cell นะครับ หรือว่า TOUGHSOLAR ของ G-SHOCK นะครับ ในรหัส Reference จี เอส ที เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์ ดี หนึ่ง เอ สอง นะครับ หน้าปัดจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ที่หน้าปัดจะมีแผ่นชาร์จ หรือว่าแผ่นแผงโซลาร์เซลล์นะฮะ อยู่ที่หน้าปัดนะฮะ การเปลี่ยนถ่านหนึ่งครั้งของนาฬิกาเรือนนี้จะอยู่ได้ แปด ปีเลยทีเดียวนะฮะ ตามสเปคของนาฬิกานะครับ แล้วก็การเปลี่ยนถ่านชาร์จก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เมื่อนาฬิกาครบอายุการเปลี่ยนถ่านควรจะมาเปลี่ยนถ่านนะครับ แต่ว่าถ่านชาร์จนั้นอาจจะเสื่อมก่อนอายุไขนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจในเรื่องของนาฬิกาที่เป็น capacitor แบบชาร์จแบตนะฮะ ควรเอามาใช้บ้างนะครับ ยิ่งนาฬิกากินแสงไม่ควรเก็บไว้ในที่มืดเลยนะฮะ ควรจะเก็บไว้ในที่ที่พอจะมีแสงสว่างอยู่บ้าง เช่นในห้องทั่วไปนะครับ ที่พอจะมีแสงสว่างแบบนีออนนะครับ ถ้าเก็บนอนกล่องรับรองว่าไม่เกิน สอง ปีแน่นอนเลยนะฮะ นาฬิกาแบตเสื่อมนะครับ แล้วก็การ service นะครับ นาฬิกาเรือนนี้ก็ควรจะเปลี่ยนถ่านทุกๆ แปด ปีครั้งนะครับ แล้วก็ควรนำมาใช้อย่างสม่ำเสมอนะฮะ เพื่อยืดอายุการใช้งานของนาฬิกานะครับ และนาฬิกาเรือนนี้ก็เปลี่ยนถ่านรวมถึงการชาร์จแบตนะครับ เสร็จสมบูรณ์นะฮะ พร้อมส่งงานกลับไปถึงมือลูกค้าแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจที่จะมาใช้บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์นะครับ ไม่ว่านาฬิกาของท่านจะเป็นแบรนด์อะไรนะครับ ไม่ว่านาฬิกาของท่านจะเป็นระบบอะไรนะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท modify watch dot com ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับ สำหรับวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ